สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักต่อดอกลายดอกไม้แบบนี้กันนะคะ ใน 1 ชิ้นความกว้างของชิ้นงานก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 เซนติเมตรค่ะ ทั้ง 2 ด้านเลยนะ แล้วเราก็นำมาต่อดอกเป็นชิ้นงาน สามารถนำไปใช้เป็นผ้าปูโต๊ะ กระเป๋า หรือว่าถักเสื้อ แล้วแต่จะนำไปต่อยอดเป็นงานชิ้นไหนได้หมดเลยนะคะ ไหมที่ใช้วันนี้จะใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 2 สีค่ะ เป็นสีชมพูกับสีเขียว แต่ถ้าชอบสีอื่นก็สามารถเลือกสีถักได้ตามความชอบเลยค่ะ ใช้เข็ม 1.5 อุปกรณ์อย่างอื่นก็มีเข็มสอยตัวมาร์กแล้วก็กรรไกรค่ะ แพทเทิร์นนี้สามารถใช้กับไหมชนิดอื่นก็ได้นะคะ ขนาดของงานก็จะออกมาแตกต่างกัน อยู่ที่ขนาดของเข็มขนาดของไหมและน้ำหนักมือด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ เริ่มด้วยคล้องไหมไว้กับเข็มแบบนี้นะ แล้วถักโซ่ 5 ครั้ง เชื่อมต่องานให้เป็นวงกลมโดยการจิ้มเข็มมาที่โซ่หลักแรกค่ะ ถักเลื่อนห่วง 1 ครั้ง แล้วถักโซ่ 1 ครั้งค่ะ ถัก X ลงไปในช่องวงกลมนี้นะ ถัก X ลงไปในช่องวงกลมนี้ทั้งหมด 12 ครั้งค่ะ เดี๋ยวขอมาร์กไว้ก่อนนะคะ ว่าตรงนี้เป็นหลักแรกค่ะ ตอนนี้ถักมาครบแล้วนะคะ 12 หลัก เชื่อมต่องานโดยการถักเลื่อนห่วง 1 ครั้งกับ X หลักแรกค่ะ ต่อไปถักโซ่ทั้งหมด 15 โซ่ค่ะ ถักโซ่ก็ถักให้ห่วงสม่ำเสมอกันโดยการจิ้มเข็มยาวๆนะคะ ถักครบแล้วถัก X 1 ครั้งในหลักถัดไปค่ะ แล้วถักโซ่อีก 15 โซ่ ถักครบแล้วถัก X ในหลักถัดไปค่ะ ก็จะได้งานเป็นเหมือนกลีบดอกไม้แบบนี้นะ ทำซ้ำแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด 12 กลีบเลยค่ะ ถักโซ่ก็จิ้มเข็มยาวๆนะ ให้ไหมเขาเข้ามาจนถึงโคนเข็มเลยค่ะ จะได้ห่วงโซ่ที่สม่ำเสมอค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันที่กลีบสุดท้ายเลยนะคะ ตรงนี้ถักครบแล้วนะ กลีบที่ 12 ค่ะ ถักเลื่อนห่วง 1 ครั้ง ตัดปลายไหม แล้วใช้เข็มสอยช่วยในการเก็บปลายไหมเข้าไปในชิ้นงานนะคะ โดยการจิ้มไปที่ หลักแรกนะ เพื่อให้งานเขาเชื่อมต่อกันค่ะ แล้วล็อกปลายไหม ด้านหลังของชิ้นงานได้เลยค่ะ เก็บซ่อนปลายไหมเข้าไปในชิ้นงานนะคะ ต่อไปเปลี่ยนไหมเป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเราจะถัก 1 กลีบตรงนี้เป็นมุมนะคะ แล้วเว้น 2 กลีบ กลีบถัดไปเราจะถักเป็นมุมค่ะ เว้น 2 กลีบ กลีบถัดไปจะเป็นมุมมุมที่ 3 เว้น 2 กลีบ กลีบถัดไปจะเป็นมุมนะคะ ก็คือ จะได้งานทั้งหมดเป็น 4 มุมนะ ล็อกไหมไว้กับเข็มแบบนี้ก่อนนะคะ ขึ้นงานโดยการถัก X 1 ครั้ง โซ่2แทน F 1หลักค่ะ แล้วถัก F อีก1ครั้ง แต่ตรงนี้เราจะปลดแค่2ห่วงก่อนค่ะ เหลือไหมไว้บนเข็มแบบนี้ ถัก F อีก1ครั้งค่ะ ปลด2ห่วง จะเหลือไหมไว้บนเข็ม3ห่วงแบบนี้นะ รวบปลายไหมให้ลอดผ่านทั้ง3ห่วงนี้ไปเลยค่ะ ถักโซ่5ครั้ง แล้วถัก F อีก3หลักค่ะ แต่เราจะไม่ปลดหมดนะ เราจะปลดแค่2ห่วงแล้วค้างไหมไว้บนเข็มก่อนค่ะ แล้วค่อยรวบพร้อมกันทั้ง3หลักนะคะ ซึ่งจะมีไหมอยู่ทั้งหมด4ห่วงบนเข็มค่ะ รวบพร้อมกันเลย ตรงนี้คือการถักมุมนะคะ ถักโซ่4ครั้ง แล้วถัก X 1ครั้งลงในกลีบถัดไป ถักโซ่4ครั้ง แล้วถัก X 1ครั้งลงในกลีบถัดไป ถักโซ่4ครั้ง กลีบถัดไปเราจะถักมุมนะคะ ถักมุมโดยการถัก F 3หลัก แต่เราจะปลดแค่2ห่วงก่อนนะคะ แล้วค้างไหมไว้บนเข็มแบบนี้ ถัก F อีก1ครั้ง ปลด2ห่วงก่อน ค้างไหมไว้บนเข็ม ถัก F อีก1ครั้ง ปลด2ห่วง ค้างไหมไว้บนเข็ม จะมีทั้งหมด4ห่วงบนเข็มแล้วรวบพร้อมกันค่ะ ถักโซ่5ครั้ง แล้วถัก F อีก3หลัก ให้เหมือนกันกับตรงนี้นะ โดยการถัก F 3ครั้งแล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะ ถักโซ่4ครั้ง ถัก X ลงในกลีบถัดไป ถักโซ่4ครั้ง ถัก X ลงในกลีบถัดไปค่ะ ถักโซ่ 4 ครั้ง กลีบถัดไปจะถักมุมนะคะ มุมเราก็จะถักเหมือนกันนะ ทั้ง 4 มุมเลยค่ะ ถักโซ่ 4 ขั้นใน 2 กลีบตรงกลางนะ เดี๋ยวเราจะมาถักมุมนะคะ แล้วก็ถัก ขั้นด้วย 2 กลีบ แล้วก็ถักมุมค่ะ แล้วก็ขั้นด้วย 2 กลีบนะ จะถักซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ถักวนมาจนได้ 4 มุมครบแล้วนะคะ ถักเลื่อนห่วงกับหลักแรกแบบนี้ ก็จะได้งานเป็น 4 มุมแบบนี้แล้วนะ แถวถัดไปค่ะ ถักเลื่อนห่วงลงไปในช่องโซ่ 1 ครั้ง ถักโซ่ 2 ถัก F 1 หลัก ปลด 2 ห่วงนะคะ แล้วถัก F อีก 1 หลัก ปลด 2 ห่วง จะเหลือไหมอยู่บนเข็ม 3 ห่วงนะ รวบพร้อมกันเลยค่ะ คั่นด้วยโซ่ 5 แล้วถัก F 3 หลัก แบบรวบห่วงพร้อมกันนะคะ จะได้มุมขึ้นมาค่ะ คั่นด้วยโซ่ 4 ถัก X 1 ครั้งลงในช่องโซ่ตรงกลาง แล้วถักโซ่ 4 ถัก F 3 หลักแบบรวบห่วงพร้อมกัน ลงช่องโซ่ตรงกลางค่ะ คั่นด้วยโซ่ 4 แล้วถัก X 1 ครั้ง ลงในช่องโซ่ตรงกลางค่ะ คั่นด้วยโซ่ 4 แล้วมาถักมุมค่ะ ถักมุมก็จะถัก F 3 หลักแบบรวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่ 5 แล้วถัก F 3 หลักแบบรวบพร้อมกัน ก็จะได้มุมขึ้นมานะคะ ถักซ้ำเหมือนเดิมนะ เหมือนกับอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ถักโซ่ 4 ครั้ง ถัก X ลงในช่องโซ่ถัดไป ถักโซ่ 4 ครั้ง แล้วถัก F 3 หลัก แบบรวบห่วงพร้อมกัน ลงช่องโซ่ตรงกลางค่ะ ถักโซ่ 4 ครั้ง แล้วถัก X ลงในช่องโซ่ถัดไป ถักโซ่ 4 ครั้ง แล้วมาถักมุมค่ะ ทำซ้ำแบบนี้ จนครบแถวเลยนะคะ ถักครบแล้วเชื่อมต่อ โดยการถักเลื่อนห่วง1ครั้ง งานก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้อีก4แผ่นนะ แต่ว่าเราจะไม่ถักครบนะคะ ในแถวที่2ตรงสีเขียวนะ เดี๋ยวขอมาร์กจุดไว้ก่อนนะคะ จะถักแค่2ด้านค่ะ ในด้านที่3ก็จะไปเชื่อมต่อ งานกับแผ่นที่1โดยการถักต่อดอกนะ ตรงนี้จะเป็นโซ่5หลักนะคะ เราลดลงมาเหลือแค่2หลักค่ะ นำแผ่นงานชิ้นที่1มานะ นำด้านหลังค่ะ ให้มาประกบกันแบบนี้นะคะ ถักงานค่ะ โดยการถักต่อดอก จะถักสลับไปสลับมาแผ่นที่1และแผ่นที่2นะ เริ่มโดยการถัก x 1ครั้ง โซ่2ค่ะ แล้วกลับมาถักแผ่นที่2โดยการถัก F 3หลักแบบรูปห่วงพร้อมกันค่ะ ก็คือถักมุมให้ครบนะ ถักโซ่2ครั้ง กลับไปถักในช่องโซ่ถัดไปนะคะ ของแผ่นที่1 ถัก x 1ครั้ง โซ่2 กลับมาถักแผ่นที่2ค่ะ ในช่องโซ่ถัดไป ถัก x 1ครั้ง โซ่2 แล้วไปถัก x 1ครั้ง ในแผ่นที่1นะคะ โซ่2กลับมาถัก F 3หลัก แบบรวบห่วงพร้อมกันในแผ่นที่2ค่ะ ในช่องโซ่ตรงกลางนะ โซ่2ค่ะ ถัก x 1ครั้ง ในช่องโซ่ของแผ่นที่1 โซ่2 กลับมาถัก x 1ครั้ง ในช่องโซ่ถัดไปของแผ่นที่2ค่ะ โซ่2ถัก x 1ครั้ง ในช่องโซ่ถัดไปของแผ่นที่1 โซ่2 แล้วกลับมาถักมุมของแผ่นที่2ค่ะ โดยการถัก F 3หลักแบบรวบห่วงพร้อมกัน โซ่2 ถัก x 1ครั้ง ในมุมของแผ่นที่1ค่ะ โซ่2 แล้วกลับมาถัก F แบบ3หลัก รวบห่วงพร้อมกันในแผ่นที่2ค่ะ โซ่4 ตรงนี้ก็คือจะเชื่อมต่อ งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างแผ่นที่1และแผ่นที่2 เหลือด้านสุดท้ายนะคะของแผ่นที่2ก็จะถักปกติเลยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเชื่อมต่องาน หรือว่าไปถักต่อดอกกับแผ่นอื่นนะคะ เดี๋ยวจะถัก แผ่นที่3 ก็คือจะมีการเชื่อมต่อแค่ด้านเดียวนะคะ จะข้ามคลิปไปเลยนะคะ ในแผ่นที่3มาเจอกัน ในการต่อดอกแผ่นที่4ค่ะ แผ่นที่4จะมีการต่อดอก2ด้านนะ เราจะถักแผ่นที่4นะคะ แถวที่2จะถักแค่ด้านเดียวค่ะ ด้านที่2ก็จะมาต่อดอก ฝั่งนี้นะ แล้วก็ด้านที่3ก็จะมีการต่อดอกด้วยเหมือนกันค่ะ ประกบงานโดยการนำด้านหลังของชิ้นงานเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อเหมือนกันนะคะ วิธีการต่อดอก ก็จะทำเหมือนกันทุกแผ่นเลยค่ะ เพียงแต่ว่าแผ่นที่4ก็จะเป็นการต่อ2ด้านนะคะ มาถึงมุมตรงกลางเราจะรวบเข้าไปตรงช่องตรงกลางนี้นะ ถัก X 1 ครั้งโซ่ 2 แล้วก็ต่อดอกเหมือนกันค่ะ โดยการถักสลับไปสลับมานะคะ ตอนนี้ได้ข้างหนึ่งแล้ว อีกข้างหนึ่งก็ถักเหมือนกันนะ นี้เป็นการถักตัวอย่างให้ดูนะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ตามความชอบ หรือว่าจะถักดอกสลับสีกันก็ได้นะคะ สามารถถักขยายใหญ่ไปได้เรื่อยๆเท่าที่ต้องการเลยนะคะ ทำเป็นผ้าปูโต๊ะ หรือจะถักเป็นอย่างอื่นได้ตามความชอบเลยนะคะ งานก็จะออกมาลักษณะนี้นะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ